คุณได้รับเงินแล้ว คุณจะมีความรู้สึกยังไง นั่นแหละค่ะ สิ่งที่เราควรเข้าใจและเรียนรู้ ที่จะอยู่กับเขายังไง ให้เขารักเรากลับ ให้เงินรักเรากลับอะค่ะ ถ้าเขาไม่รักเราเขาก็ไปอะ เหมือนกัน เหมือนกับ ความรักเลย ก็คือถ้าเขาไม่รักเราเขาก็ไป เหมือนกันค่ะ เงินก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่รู้จักวิธีที่จะรักเขา เขาก็จะจากเราไป นะคะ เหมือนบางคนบอกว่ายังไงอะ คือ เงินเดือนอาจจะเข้ามาแล้วก็ออกไป นะคะ แล้วทำยังไงจะให้เงินเดือนมันอยู่กับเรานานๆนะคะ อันนี้มันก็แล้วแต่คนนะคะ มันต้องดูการใช้จ่ายของเราด้วยเนาะ คนเข้าใจนะคะว่ามนุษย์เงินเดือนนะคะ มนุษย์เงินเดือนเคยเป็นด้วย บางที เงินเดือนยังไม่ออกค่ะ แต่หมดแล้วนะคะ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะคะ แต่พอมาวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ย เรารักเงินอะ ใครเคยดมกลิ่นเงินไหม กลิ่นเงินอะคุณมีความรู้สึกว่ากลิ่นนั้นอะ คุณ หอมหรือคุณเหม็น บางคนจะบอกว่า เหม็น <laughs> นะคะ เมื่อก่อนคนก็เป็นเพราะว่าอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ พอวันหนึ่งอะเรารักเขานะคะโค้ช กอดเขาทุกวัน <laughs> กอดทุกวันขอบคุณเขาทุกวันรักเขาทุกวันดมหอมจุ๊บเขาทุกวันค่ะ นะ <laughs> แล้วความรู้สึกก็ว่าว้าววันหนึ่งที่เรามีเงิน ค้างบัญชีใช่ไหมจากที่เราทำงานทำงานทำงานแล้วเงินก็ไม่เคยค้างบัญชีเลยไม่เคยมีเงินติดบัญชีเลยนะคะ ติดลบทุกเดือน <laughs> จากที่เราติดลบทุกเดือนโค้ชทำแบบเนี้ยโค้ชทำแบบเนี้ยค่ะซ้ำๆซ้ำๆโค้ชรักแล้วโค้ชก็จะสัมผัสเขาโอเคสัมผัสจน ยังไงอะจนเรา สามารถที่จะ หลับตาแล้วก็ สามารถที่จะคลำได้จับได้ว่าอ๋ออันนี้แบงค์ อะไรอันนี้แบงค์อะไรนะคะผิวแบบนี้แบงค์อะไรผิวแบบนี้แบงค์อะไรแล้วก็กอดแล้วก็ดมเขาทุกวันค่ะ จากเมื่อก่อนเหม็นกลายเป็นหอม <laughs> หอมค่ะหอมกลิ่นเงินหอมมากค่ะ <laughs> ไม่ได้มี รูปภาพประกอบนะคะทุกคนเพราะว่าอยู่ชั้นบนเนาะ <laughs> ไม่ค่อยได้อะไรเนาะ แต่ว่า ทำให้คุณเห็นภาพนะคะทำให้คุณเห็นภาพว่า วันหนึ่งคุณมีเงินติดบัญชี อ่ะอันนี้พูดถึงเรื่องเงินบัญชีนะเงินบัญชีมันอาจจะไม่โฟลว์เท่าไหร่นะคะทุกคนเงินบัญชีเพราะว่าเราไม่เห็นเราไม่ได้จับเราไม่ได้จับต้องมันเป็นเงินที่อยู่ในอากาศจริงๆ เราไม่ค่อยโฟลว์เราไม่ค่อยรู้สึกว่ายินดีอะไรกับเท่าไหร่แต่ตอนที่เงินเด้งเข้าเราไปดูยอดก็โอเคแล้วก็กรี๊ดเหมือนกันกรี๊ดกรี๊ด yes <laughs> yes มีเงินเข้าเยอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแล้วแต่ว่า ถ้าเป็นเงินสดอะค่ะ เราจับเราสัมผัสเราได้สัมผัสเราได้แบบ ใจฟูใจฟูขอบคุณมากใจฟูมากจริงๆค่ะเวลาที่คุณรับเงินนะคะคุณมีความรู้สึกยังไง เวลาที่คุณได้จับเงินเวลาที่ลูกค้าเอาเงินมาให้หรือว่าเวลาที่คุณรับเงินเดือน คุณรู้สึกยังไง คุณรู้สึกขอบคุณคุณรู้สึกดีใจหรือว่าคุณรู้สึก ไม่พออีกแล้ว <laughs> มีใครไหมที่ <laughs> ไม่พออีกแล้วเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะจะไปหาไหนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ให้คุณรู้สึกใหม่คุณรู้สึกยินดี ยินดีนะคะแม้ว่ามันจะ ไม่พอหรือว่ายังไงให้คุณรู้สึกขอบคุณเงินก้อนนี้ ที่เขาเข้ามานะคะเงินก้อนนี้ที่เขาเข้ามาให้ชีวิตคุณ ได้เดินต่อไปได้ ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นนะคะขอบคุณ นะคะขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ ที่เข้ามาที่คุณได้จับต้องหรือว่าเด้งเข้าบัญชีคุณก็ต้องขอบคุณ และทุกครั้งที่คุณใช้จ่าย คุณเชื่อไหมทุกครั้งที่โค้ชจะโอนเงินออกจากบัญชีเพื่อไปจ่ายค่าอะไรก็ได้ หรือเพื่อไปจ่ายค่าของออนไลน์ค่า โอนไปให้คุณลูกโอนไปให้ ถึงจะเป็นให้ใครยืมหรือว่าอะไรก็ช่างโค้ชจะขอบคุณ ขอบคุณที่เงินก้อนเนี้ยได้ไปสร้างเสียงหัวเราะได้ไปสร้างรอยยิ้มให้กับคนอีกหลายๆคนนะคะทุกคน ขอบคุณในสิ่งที่จ่ายออกไป ขอบคุณ เงินที่ กลับเข้ามานะคะ คุณจะรู้สึกว่า มันมีพลังงานบางอย่าง <laughs> มันมีพลังงานบางอย่างค่ะทุกคนที่มันทำให้เรารู้สึกว่าใจฟูฟู นะคะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจ่ายออกไปอะ ยังไงก็กลับมานะคะ ยังไงก็กลับมาแล้วก็กลับมามากกว่าเดิม ทุกครั้งที่จ่ายออกไปอะเงินกลับมามันจะมากกว่าเดิมมากกว่าเงินที่เราจ่ายออกไปนะคะ ให้คุณเชื่อ ให้คุณขอบคุณออกไป ตั้งแต่คุณยังไม่ได้สัมผัสเงินคุณก็ขอบคุณออกไปคุณจ่ายออกไปคุณก็ขอบคุณออกไปค่ะนะคะ มันไม่ได้มีอะไรเสียหายกับคำว่าขอบคุณนะคะ ตอนแรกที่คุณยังไม่กล้าที่จะ พูดออกเสียง ก็พูดในใจก็ได้ค่ะ พูดในใจก็ได้ แล้วก็เขียนค่ะ สิ่งที่โค้ชได้ ผลลัพธ์เร็วที่สุดก็คือการเขียนค่ะ เขียน ขอบคุณ บางครั้งนะคะ บางครั้งที่โค้ชโอนเงินออกไปอะแต่โค้ชแบบเฮ้ยอยู่ใกล้กระดาษใช่ไหม อยู่ใกล้สมุดโค้ชจะมีสมุดเล่มหนึ่งที่ไว้เขียน คำขอบคุณ หรือว่าเขียนบันทึกอะไรต่างๆของโค้ชนะคะโค้ชจะมี นะ โค้ชจะมีตั้งอยู่ทุกที่อ่ะนะเป็นคนที่ใช้สมุดเปลืองมาก เป็นคนที่ใช้สมุดเปลืองจริงๆค่ะทุกคนมีอยู่ทุกมุมของบ้าน มีอยู่ทุกมุมของบ้านนะคะแล้วโค้ชก็จะเขียน คือเมื่อก่อนโค้ชไม่เขียนแล้วโค้ชรู้สึกว่ามันได้จริงอะแต่มันช้า แล้วก็ได้น้อย <laughs> นะคะทุกคนจริงๆแล้วพอโค้ชเขียนไว้ มันมาเร็วแล้วก็ มานะคะ มาแบบที่ มากกว่า สิ่งที่เราใช้จ่ายออกไปหลายๆเท่าอ่ะ นะ อันนี้ลองค่ะลองนะคะ คือหลายๆคนที่เขาทำเขาก็ใช้ได้ผลมาแล้ว นะคะ พูดออกเสียง คิดในใจเขียนอันไหนดีกว่าก็คือ บอกเลยว่าคือการเขียนการจดนั่นเองค่ะ นะคะ จด แล้ววันไหนที่คุณว่างคุณก็เอาออกมาอ่าน สิ่งที่คุณได้จดไว้เขียนไว้อะค่ะ ให้เอาออกมาอ่านเรื่อยๆอ่านจนมันซึมซับเข้าไป ให้จนแบบรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตแบบ มีแต่อยากขอบคุณอะ เห็นอะไรก็อยากขอบคุณ นะคะแล้วเมื่อกี้คือลูกค้าก็โทรมานะคะโทรมาแบบเขาก็มาพูดว่าเนี่ย เขาไม่เคยเจอ ร้านนวดที่แบบ หมอหรือว่าเจ้าของร้านแบบ พูดดีพูดเพราะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาบอก เขาที่เขาเคยไปเจอมานะที่เขาเคยไปเจอมาเขาบอกว่า ไม่มีนะที่จะมาพูดแบบเล่นกับลูกค้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเขาบอกว่าอ๋อคือ <laughs> มันก็เป็นหน้าที่ของหมอนะคะที่จะต้อง entertain ลูกค้า เพราะว่าถ้าหมอไปด่าลูกค้า ลูกค้าก็คงไม่กลับมานะคะ เราก็ต้องแบบทำให้ลูกค้าแบบมีความสุขที่สุดที่เข้ามาในร้านของเราคือออกไปจะต้องแบบ คือพอเขาออกไปอะค่ะ เขาจะรู้สึกว่าคิดถึงร้านเราอยากกลับมานะคะเขาก็บอกยังไงอะ เหมือนว่า เขาบอกว่านะคะ คือ เราอะ หน้าตาดีสวย <laughs> ชมตัวเองกันไม่เป็นไรกันนี่คือลูกค้าชมจริงๆนะคะว่าเราอะ <coughs> หน้าตาดี พูดเพราะอะไรเงี้ยคือบอกว่าเขาว่าไม่ค่อยมี ถ้าหน้าตาดีอะคนบ้านเขาอะจะพูด <coughs> โทษนะคะ คนหน้าตาดีอะคนบ้านเขาอะอาจจะแบบเลือกพูดกับ พูดเพราะกับ ใครบางคนอะไรเงี้ยเขาไม่ได้พูดเพราะกับทุกคนอย่างเงี้ยแต่เราบอกว่าอ๋อคือลูกค้าค่ะคือลูกค้า ใครก็ช่างอะค่ะที่เดินเข้ามาในร้านคือลูกค้าพาเงินมาให้ นะคะ ลูกค้าพาเงินมาให้แล้วจะให้หมอด่าลูกค้ามันก็เป็นไปไม่ได้ค่ะลูกค้า <laughs> คือหมอทำได้ก็คือขอบคุณลูกค้าแล้วก็ take care ให้ลูกค้าแบบ ดีที่สุดนะคะทำให้ลูกค้าผ่อนคลายที่สุด นะคะลูกค้าที่ร้านอ่ะส่วนมากจะมีอาการแบบ เยอะอะค่ะคือปวดเยอะเจ็บเยอะคืออย่างขาเนี่ยบางคนขาแข็งมากค่ะทุกคน นะ ขาแข็งมากโค้ชก็ต้องแก้อาการให้เขาดีขึ้นนะคะ ให้เขาดีขึ้นแล้วเขาบอกว่าไม่เคยเจอนะคะหมอที่แบบทุ่มเทกับงานขนาดนี้ คือ นี่คือสิ่งหนึ่งก็คือการที่เรารักในงานของเรานะคะเรารักในงานของเราเราใส่ใจลูกค้า เพื่อที่ลูกค้าเขาได้กลับมาอีกแล้วก็ไม่ใช่กลับมาคนเดียวนะคะเขาก็บอกต่อๆนะคะเราก็ได้ลูกค้าเพิ่มจากลูกค้าที่เขาบอกต่อนะคะ แต่โค้ชก็ได้เยอะมากกับลูกค้าที่บอกต่อนะคะที่จริงป้ายหน้าร้านโค้ช แทบไม่มีความหมายเลยทุกคนแต่มันก็ดึงดูดนะคะดึงดูดลูกค้าบางคนที่เขาผ่านไปผ่านมาเนาะ เขา เจอเขาเห็นเขาก็แวะเข้ามาอะไรเงี้ย แต่ส่วนมากโค้ชจะได้กับลูกค้าที่บอกต่อๆนะคะว่าร้านเนี้ย นวดดีนะร้านนี้นวดแล้วคลายนะร้านนี้นวดแล้วดีขึ้นนะบางคนกระดูกทับเส้นมานวดครั้งเดียวถ้าอาการไม่เยอะนะคะคือเพิ่งเริ่มเป็นอะไรอย่างเงี้ย ครั้งเดียวเขาก็คลายแล้วเขาก็ไปบอกต่ออีกหลายๆคนนะคะเราก็ได้ลูกค้าเพิ่มมาค่ะ นี่มันก็คือเป็นการที่เราใส่ใจในงานของเรารักในงานของเรานั่นเองค่ะนะคะ <coughs> แล้วเราจะได้ลูกค้าเพิ่มได้เงินเพิ่ม นะคะ ใครที่แบบทำงาน รายได้ ด้านเดียว ไม่แนะนำนะคะทุกคนจริงๆโค้ช เป็นหมอนวดก็จริง เปิดร้านนวดก็จริง แต่โค้ชก็ยังมีหลายๆอย่างนะคะ การขายของ การทำอะไรขายอะไรเงี้ย มันก็ เป็นรายได้อีกด้านหนึ่งทางหนึ่ง โค้ชอาจจะรับตัดผ้าด้วยนะคะ เพราะว่า จริงๆก่อนที่โค้ชจะมาเป็นหมอนวดใช่ไหม โค้ชก็คือเป็นช่างตัดผ้า ช่างเย็บผ้า <laughs> หลายๆอย่างอ่ะ โค้ช ก็สามารถที่ความรู้ที่เรามีอะค่ะ เราก็สามารถที่จะเอามาเป็นรายได้ได้หมดเลยทุกคน จริงๆนะ อย่าดูถูกตัวเอง อย่าดูถูกงานของเรา อย่าดูถูกฝีมือตัวเอง อย่าดูถูกความสามารถของตัวเองนะคะ ทุกคนมีความสามารถ ทุกคนสามารถที่จะ ทำอะไร ที่คนอื่นเขาทำได้อะนะคะ เราก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะคะ มันไม่มีใครเก่งกว่าใคร มันไม่มีใคร โง่กว่าใคร มันมีแต่คนที่รู้ นะคะ กับคนที่ไม่รู้ คนที่รู้ก็ไม่ใช่ว่าเก่ง คนที่ไม่รู้ก็ไม่ใช่ว่าเขาโง่นะคะ ทุกอย่างคนที่เขาไม่รู้เขาก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้อะค่ะ ไอ้เรารู้ก็ไม่ใช่เราจะรู้ทุกเรื่องค่ะ บางสิ่งบางอย่างบางเรื่องเราก็ไม่รู้เหมือนกัน นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะถือว่าคนที่รู้คือคนเก่ง คนที่ไม่รู้คือคนโง่ก็ไม่ได้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่โค้ชอยากจะบอกก็คือการอย่าหยุดการเรียนรู้นั่นเองค่ะ นะคะ บางครั้งเราก็ควรที่จะจ่าย กับความรู้ของเรานะคะ มันไม่มีใครอะที่รู้ทุกเรื่องอะ จริงๆโค้ชก็เหมือนกันนะคะ โค้ชก็บางทีโค้ชก็ต้องจ่าย ในเรื่องที่โค้ช ไม่รู้แต่โค้ชอยากรู้อะ <laughs> โค้ชอยากเป็น โค้ชอยากทำเป็น โค้ช อยากที่จะทำอะ แต่บางทีมันมีนิดนึงอะ มันมีนิดนึงที่เราไม่เข้าใจแบบ มันมีจริงๆอะ ไอ้ที่แบบเรียนฟรีเปิดฟรีใช่ไหม แต่ มันไม่เข้าใจอะค่ะ มันไม่ลึกไง แต่ถ้าเราเข้าไปเรียนอะ มันลึกกว่านั้น มันได้ความรู้ มากกว่าที่เราเรียนฟรีใน YouTube ในอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนี้ใช่ไหม นั่นแหละ นะคะ บางทีเราก็จ่ายค่ะ จ่ายเพื่อที่จะมาพัฒนาตัวเอง นะคะ จ่ายเพื่อ ความรู้ของตัวเอง นะคะ จ่ายเพื่อที่เราจะได้เพิ่มนะคะ ทุกครั้งที่เราจ่ายออกไปอ่ะ คุณเชื่อไหมว่ามันจะมีเงินที่เข้ามาใหม่ แล้วมากกว่าเดิมอ่ะทุกคน อันนี้โค้ช เห็นกับตัวเองนะคะทำกับตัวเองแล้วก็เห็นกับตัวเองจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะอยากให้ทุกคนนะคะอยากให้ทุกคน ใครที่ ด้อยค่าตัวเองอยู่นะ